สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า วันนี้ Nat Sale ออกมานอกสถานที่นะคะ อ่า วันนี้เรามาตะลอนทัวร์ที่หัวหินนะคะ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งเราก็ อ่า ค่อนข้างจะมีความสุขมากเลยอะนะคะ เพราะว่าเราก็เลือกที่จะมาพักที่โรงแรมที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือทางพ่อแม่ก็พามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วเราก็อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ของโรงแรมนี้ว่าหลายสิบปีผ่านไปเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนายังไงบ้างอะนะคะ ซึ่งเราก็เห็นอยู่หลายอย่างเลยค่ะ มันก็เป็นในเรื่องของ อ่า ก็คือมีการปรับปรุงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงต้อง เอ่อ ยังคงต้องได้รับการแก้ไขอยู่อะนะคะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาเล่าต่อนะคะ ในการ เอ่อ อุบัติเหตุเข้า เข้าเฝือกของเราอะนะคะ จากครั้งที่แล้วอะนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ep สอง เนาะ อ่า หลังจากที่เราไปหาคุณหมอในวันรุ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อ่า ที่โรงพยาบาลประกันสังคมของเราอะนะคะ ก็คุณหมอก็พยาบาลน่ะค่ะ ตอนแรกเราก็ต้องไปเจอพยาบาลก่อนเนาะ เราก็เล่าอาการของเราให้พยาบาลเขาฟังน่ะค่ะ เขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ส่งเราไปที่แผนกเอ็กซเรย์ทันทีเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้เอ็กซเรย์ แล้วก็เขาก็ส่งตัวเรามาที่พบคุณหมอเกี่ยวกับกระดูกอะนะคะ อ่า คุณหมอก็ อ่า แจ้งว่า กระดูกเราร้าวค่ะ เราก็ค่อนข้างตกใจอะนะคะ เพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยประสบอุบัติเหตุทางด้านกระดูกเลยนะคะ แล้วเขาก็ อ่า เข้าเฝือกอ่อนให้เราในทันทีเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะว่าลักษณะของเฝือกอ่อนเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเหมือนผ้าก๊อซค่ะ แต่ว่าเขาจะมีวัสดุที่ทำจากเหมือนสำลีอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะว่าเป็นแผ่นนะคะที่รอง ที่รองส่วนของอุ้งเท้ากับเท้าส่วนล่างของเราไว้อะนะคะ แล้วก็เอาผ้าก๊อซอะนะคะพันข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่านี่นะคุณห้าม เอ่อ ขาข้างนี้ต้องลอยจากพื้นตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวทางเราเนี่ยมีไม้ค้ำยัน เป็นไม้ค้ำยันแบบสองข้างน่ะค่ะ ที่ต้องเอาไว้ตรงจักแร้อะค่ะ นั่นแหละค่ะ เอาไปด้วย อ่า นั่นแหละ แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาตามหมอนัดนะ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งว่า อ่า เป็นไงบ้าง แบบนั้นแหละค่ะ ก็ เราก็ค่อนข้างช็อกนะคะ <chuckles> ทำยังไงดีเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย งานก็ต้องไปทำเนาะ ก็เลย อะ ไม่เป็นไร คือเรื่องกระดูกมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ อะนะคะ เป็นเรื่องที่ซีเรียส ก็ต้องเชื่อคุณหมอทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเราก็โชคดีที่โรงพยาบาลเขามีรถกอล์ฟอะนะคะ เรา เราก็ให้เขามาส่งที่รถได้ แบบนั้นน่ะค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะ เขาก็ให้เรา เอ่อ พันผ้าก๊อซอยู่อย่างงั้นอะนะคะ ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ แล้วคุณหมอก็นัดเรามาประมาณ หกเจ็ด วันน่ะค่ะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เล่าในเรื่องของการเข้าเฝือกของเราเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และยังไง อี พี หน้าเราจะมาเล่าต่อค่ะ วันนี้ อ่า ให้เพื่อนๆเห็นวิวสระน้ำสวยๆ จากโรงแรมที่เราเข้าพักเมื่อคืนนี้อะนะคะ อ่า ไม่ได้โฆษณาเนาะ บังเอิญว่าป้ายเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ